มาค่ะพี่ๆทุกคน มื้อนี้นะคะ หนูสิพามารีวิวกาแฟในห้องหมวดนะคะ เดี๋ยวหนูต้องเอาใส่น้ำก่อน มื้อนี้นี่หนูรู้สึกว่าหนูเป็นบ่ซื่นบ่ซื่นเนาะค่ะ แบบอารมณ์แบบว่าอยากกินกาแฟ ก็เลยเอามาใส่น้ำก่อน รีวิวกาแฟนะคะ กาแฟภาษาจีน คาเฟ่ เห็นแล้ว ได้ฮอดภาษาจีนเนาะ มาเรียนไปเนาะ เอ้ย บ่แม่นมาเรียนดิ มาเบิ่งรีวิวกาแฟในห้องหมวดนะคะ ชแวบ นี่นะคะ หนูก็สิเอาเข้าไมโครเวฟ ปึ๊บ รอไปอีก 2 นาทีนะคะ พี่ๆทุกคน
เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ คือเฮ็ดแฮงแท้วะ
มาน้ำฮ้อนแล้วเด้อค่ะ วันนี้ก็สิใส่กรรไกรตัด กรรไกรภาษาจีน เจียนเตาเด้อค่ะ แต่สิบ่บอกเด้ว่ากาแฟอีหยัง หุมไว้ก่อน <laughs> หุมไว้ สิบ่บอก อุ้ย แนวกินอยู่ห้องหมู่หนูนี่แบบว่าหลายแฮงเด้อค่ะ คุณเด้ เว้าไปอีก ปึ๊บ หุมไว้ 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 บ่ให้เบิ่งเด้นี่ค่ะ บ่ให้เบิ่ง บ่ให้เบิ่งว่าของอีหยัง หุมไว้ หุมไว้ แต่ว่าเป็นสีแดงๆ <laughs> บัดนี้เนาะค่ะ ก็สิมาคน เฮ้ย หนูคือใส่น้ำน้อยแท้ หนูเลยสิเมากาแฟ <laughs> เมากาแฟ อุ้ย หอม นี่แหละค่ะ เช้าๆของคุณครูสอนภาษาจีน นี่แหละค่ะพี่ๆทุกคน ชีวิตของคุณครูสอนภาษาจีนในตอนเช้านะคะ หนูก็มาชงกาแฟกินนะคะ มื้อใดบ่ซื่นก็สิชงกาแฟ มื้อใดซื่นๆแหน่ก็สิซื้อนมเปรี้ยวมากิน ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มาหยอกซื่อๆ หยอกส่ำนี้ก็พอละ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ไปกินกาแฟก่อนค่ะ